วันนี้เราก็มาพูดเรื่องว่าทำไมเราต้องใส่กล่องตัวนี้กัน แทนกล่องในตัวเนี้ย หน้าตานี้คือกล่องกล่องอันนี้คือกล่อง ก็คือปั๊ม เอ บี เอส โดยที่จะมีกล่องควบคุมอ่ะ อยู่ด้านหลัง ซึ่ง ซึ่งน้ำไอ้ปั๊มตัวเนี้ย ที่คนชอบพูดว่ามันไหม้มันพัง มันไหม้มันพัง เพราะอะไร เพราะน้ำมันเบรกอ่ะมันเข้าไปในรูนี้ แล้วทีเนี้ยพอคนอ่ะมันไม่เปลี่ยนน้ำมันเบรกกัน ไม่เปลี่ยนน้ำมันเบรกทำให้น้ำมันเบรกเนี่ยมันสะสมความชื้นหรือสะสมน้ำอยู่ในตัวมัน เพราะมันมีความสามารถในการดูดความชื้นอ่ะสูง พอทีเนี้ย พอมันดูดเข้าไปในตัวมันเสร็จแล้วอ่ะ มันทำให้มันอ่ะไปคายเหงื่อของน้ำอ่ะข้างในปั๊ม ทำให้มอเตอร์พังบ้างแผงวงจรพังบ้างมันไม่ได้เข้าตามขอบนะครับ มันไม่ได้เข้าตามขอบบนนะ มันไม่ได้เข้านะเพราะมันซีลไว้อย่างดีปิดไว้อย่างดีเนี่ย มันไม่ได้เข้าง่ายๆนะส่วนที่มันเข้าเนี่ยคือมันเข้าไปกับน้ำมันเบรกแล้วมันไปคาย อ่าเป็นเหงื่อของน้ำอ่ะ ในปั๊มด้วยที่ว่ามันคายในระยะเวลา หนึ่งปีสองปีสามหมื่นโลสองหมื่นโลแสนโล มันโดนอย่างนี้มานานมันก็เลยมีน้ำมากพอที่จะไปทำลายแผงปิ้นแผงวงจรอยู่ข้างใน เราก็เลยทำตัวเนี้ยขึ้นมา เป็นตัวที่ทำงานแทนตัวนี้แต่ว่ามันจะไม่สามารถควบคุมการเบรก ในระยะประชิดได้เหมือนเดิมก็คือแบบเบรก เบรกเลยเนี่ยมันคุมไม่ได้แล้ว แต่ตัวเนี้ย จะทำงานคือเราไม่ต้องไปเสียบสายไฟเข้าไอ้ปั๊มตัวนี้แหละ เราก็ใช้ตัวนี้เลย ต่อได้เลยใครอยากสั่งไปต่อเองก็ได้ หรือจะมาติดตั้งที่ร้านก็ได้ถ้าติดตั้งที่ร้านราคาปัจจุบันตอนนี้อยู่ สองพันสามร้อย บาทก็คือค่ากล่อง สองพัน ค่าติดตั้งสามร้อย บาท ก็ถ้าใครสั่งกลับบ้าน ก็จะมีคู่มือในการติดตั้งให้ว่า จะต้องต่อยังไงต้องทำยังไง ติดได้ตั้งแต่ x-max N-Max N-Max ปีใหม่ปีเก่าติดตั้งได้หมดเลย Aerox ติดตั้งได้หมดเลยใครที่มีปัญหาแบบ อ่าความเร็วความเร็วไม่ขึ้นเริ่มต้นที่ความเร็วไม่ขึ้นก่อนนะ แล้วก็โค้ดหน้าจอขึ้นสี่สิบสอง แต่ต้องมีความเร็วไม่ขึ้นด้วยนะ แล้วพอความเร็วไม่ขึ้นเนี่ย รถมันก็จะไม่รู้ว่า รถเนี่ยมีความเร็วอยู่รถมันก็จะ drop รอบในในความเร็วที่หกสิบถึงแปดสิบ รถมันก็จะวูบ วูบเสร็จยกคันเร่งเติมต่อได้ อันนี้คือจะเป็นที่กล่อง เอ บี เอส ส่วนที่เป็นที่เม็ดไฟมัดไฟเนี่ยเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายกัน คลิปนี้มันยาวไปสามนาทีแล้ว เดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่ ฝากไว้ด้วยครับใครอยากติดตั้งมาที่ร้านได้เลย